ผลิตวานะเมตังสเมตาภะทันตา อวิกิตากิตาภริตังภะนันตุ สัพเพกาเมจลูเปคิลิสิขลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเคจะคาเม ตรุวนาคาเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสลทลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกโรอายัมภะทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกโร อายัมภะทันตา ขออัญเชิญเทพเทวันทั้งหลาย ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศบุรพาแห่งนี้ พร้อมด้วยเจ้าแม่นางธรณี ขออัญเชิญเทพผู้เป็นใหญ่ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศบุรพาแห่งนี้ ซึ่งมีท้าวสัตตรัฐาเป็นใหญ่แก่พวกพญานาค จึงขอกราบอัญเชิญเทพเทวันทั้งหลาย จงมาร่วมอนุโมทนากองละกุศล ซึ่งมีผ้าพระมหากฐินทาน ได้เกิดขึ้นแล้ว ในวัดวาอารามแห่งนี้ก็ข้าเทินสาธุ หนักแล้วนะ ขออัญเชิญเทพเทวันทั้งหลาย ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศทักษิณแห่งนี้ พร้อมด้วยเจ้าแม่นางธรณี ขออัญเชิญเทพผู้เป็นใหญ่ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศทักษิณแห่งนี้ ซึ่งมีท้าววิรูปักขาเป็นใหญ่แก่พวกโค จึงขอกราบอาราธนาอัญเชิญท่านจงเสด็จลงมา เป็นสักขีพยานโมทนากองกลกุศล ซึ่งมีผ้าพระมหากฐินทาน ได้เกิดขึ้นแล้วในวัดวา อารามแห่งนี้ก่อข้าเทินสาธุ ขออัญเชิญเทพเทวันทั้งหลาย ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศปัจฉิมแห่งนี้ พร้อมด้วยเจ้าแม่นางธรณี ขออัญเชิญเทพผู้เป็นใหญ่ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศปัจฉิมแห่งนี้ ซึ่งมีท้าววิรุฬหาเป็นใหญ่แก่พวกเสือสิงห์จึงขอกราบอาราธนาอัญเชิญท่านจงเสด็จลงมา เป็นสักขีพยานโมทนากองกุศล ซึ่งมีผ้าพระมหากฐินทาน ได้เกิดขึ้นแล้วในวัดวาอารามแห่งนี้ก็ข้าเทินสา
ทางทิศเหนือทิศเหนือ
ขออัญเชิญเทพเทวันทั้งหลาย ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศอุดรแห่งนี้ พร้อมด้วยเจ้าแม่นางธรณี ขออัญเชิญเทพผู้เป็นใหญ่ที่รักษาประจำอยู่ในทางทิศอุดรแห่งนี้ ซึ่งมีท้าวกุเวลุราชเป็นใหญ่แก่พวกยักษ์ จึงขอกราบอาราธนาอัญเชิญท่านจงเสด็จลงมา เป็นสักขีพยานโมทนากองกลกุศล ซึ่งมีผ้าพระมหากฐินทาน ได้เกิดขึ้นแล้วในวัดวาอารามแห่งนี้ก็ข้าเทินสา ต่อไปมันธรรมดาต่อไปเป็นนาทีของพระยายได้บัดนี้